ถึงสเปนแล้วนะ กำลังจะไปโรงแรมจ้า สวยบอสวยบอ ทายมาอวดเด้เนี่ยทายมาอวด ระเบียงยุโรป เขาเรียกบังคองอีลูปะ สวยไหมคะ เลิศลังอลังการ อลังการงานสร้าง ลุลาหมาเห่า เออชีวิต ดีใจเนอะเกิดมาชีวิตหนึ่งก็ได้มา อยากไปไหนก็ได้ไปอ่ะ ไม่เคยคิดเคยฝันเลยนะพี่น้องว่าชีชีวิตจะมาถึงตรงนี้ อืม ดู Hello Udon ฮะ ส่งตรงมาจากอุดรนะคะเนี่ย อุดรธานี คดียัดหียัดแดด <laughs> เอ้ยดีใจจัง ได้ลางานมาอุดร กู ก็จัดเลยสิคะ มาท้าทายกู อีเวนตะไลไฟไม่หมอย ดูสิคะดูวิวสิอลังการงานสร้างไหม อืม คือสวยมากอ่ะ จะไปซื้อรองเท้าแตะลืมเอารองเท้าแตะมาจะไปซื้อ มันมีแต่หมวกขายรองเท้าแตะมันดันไม่มีขายไปถามมันบอกว่ามันเปิดสิบโมงเช้าอ่ะซ่าน โอ้ย ดูสิคะ สวยมากเลยอ่ะ มีความเป็นสเปนมากๆเลยนะอุ้ยไม่ใช่มีความเป็นอุดรมากๆเลยอ่ะ นี่แหละ สาวอุดรจอนสินแลนด์ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวจะพาไปเหยียบน้ำทะเลเนี่ยจ้ะอุ้ยยังเหยียบไม่ได้ว่ะยังไม่ได้ซื้อรองเท้าแตะ ต้องรอรองเท้าแตะก่อน ลูกชายกับผัวแม่ก็ไม่ยอมเข้ากล้อง เออ เป็นอีหยังกันบุพวกเนี้ย ก็อย่างว่าแหละ โลกโซเชียลมันน่าขยะแขยงมันน่ารังเกียจเขาก็เลยไม่เอา อืม ขยะโซเชียลมันเยอะ อีพวกเหี้ยเนี่ย พวกขยะเนี่ย ขนาดไม่ได้ทำหาอะไรมันนะอีสัตว์ อีสัตว์นรก <laughs> หมอนวด กระปูก <laughs> แม่งยังมานั่นเลยอ่ะ ไม่รู้จักกันเสือกมา ละลานอีขี้คอก อืม ดู ทีนี้ ตรงนี้จะเป็น ให้เขาว่ายน้ำเขามีที่ให้ว่ายน้ำมีให้อาบน้ำด้วยนะมีห้องน้ำด้วย เออเดี๋ยวเราต้องมาว่ายน้ำเราต้องมาเล่นน้ำ ให้มันอันนี้ก่อน ไปเตรียมตัวใหม่ก่อนเดี๋ยวกลับไปที่พัก ไปเตรียมตัวใหม่ ดูให้ดูอุ้ย คือสวยมากเลยเพื่อนๆมันสวยมากเลยอ่ะ ดูสิ ดูต้นปาล์ม มันก็ ชายหาดผ่านนะสวยกว่าเอไอ้นี่อะไรนะเขาเรียก เวนิสเหรอ เวนิสเหรอที่ไปอิตาลีครั้งที่แล้วอะ ดูชีวิต high-end ไหมล่ะ เออไม่ใช่ชีวิต high-end สิเราจะไปใช้ไม่ได้เพราะเราไม่ใช่ high-end เราเป็นพวกกะโหลกกะลาพวก พวกแม่ค้าต่ำตม <laughs> พวกลูกชาวนาชาวไร่เออลูกชาวนาชาวไร่ได้ชีวิตแบบนี้ก็ดีเด้ก็โอเคอยู่เด้สู อืม ไม่ได้เดือดร้อนใครนะ จะมาเที่ยวก็ซื้อตั๋วเอง ไม่ต้องมานั่งเรี่ยไร เงินแค่พันสองพันแม่งก็มานั่งเรี่ยไรกระจอกจิบหายพวกสัตว์นรกงานการไม่รู้จักทำงานการไม่ทำ ตั้งหน้าตั้งตาขอแดก เดือดร้อนอะไรก็มาขอ อีกคนให้ก็ควายควายกูไม่รู้ว่าแม่งแดกอะไรเป็นอาหารหลัก เออ มึงแดกอะไรเป็นอาหารหลักกันอีพวกเหี้ยทำงานมาเหนื่อยๆเอามา เอ เลี้ยงพวกขยะสังคมอ่ะไม่ยอมทำงานอ่ะทำงานก็กลัวได้เสียภาษี ทำงานกลัวได้เสียภาษี ทำงานก็มีแต่งานทุจริต ติดคดงคดี เออ ติดคดีที่เพราะว่าความเหี้ย ตอแหลดอกทองตัวเองคำ คันขยเยอไปเปิดเผยเอารูป โป๊เพื่อน มาปล่อย ในโซเชียลตามห้อง ต่างๆ เขาหมั่นไส้เขาก็ยัดคดีให้สรุปแล้วตอนนี้กลับไปเลียหีกันจ้า ไม่เป็นไรเอาที่สบายใจเลยจ้า อันนี้แม่ไม่ว่า <laughs> เอาที่พวกมึงสบายใจเลย อืม คนที่เชื่อก็มีแต่ควายทั้งนั้นแหละ อืม พวกที่มีแมวสมองเขาก็จะคิดได้ พวกควายมันก็จะกระโดดไปกระโดดมา เออเอาที่พวกมึงสบายใจ อืม สวยอ่ะ ดูสิเดี๋ยวจะมาเล่นน้ำนะ เราต้องมาเล่นน้ำนะจ๊ะ เดี๋ยวดูก่อน สวยมาก มีความเป็นสเปนมากๆสเปนพูดถึงสเปนกับอิตาลีมันจะคล้ายๆกันนะ อืม มีความเป็นคล้ายๆกัน แค่นี้ก่อนนะคะ อยู่นี่นะคะ ไม่ได้ไปเมืองไทยนะ มาสเปนค่ะ ชีวิตของ ชาวยุโรปที่ทำงาน อาชีพ สุจริต ทำงานจ่ายภาษีทำงานเต็มร้อยก็จะมีชีวิตดีๆแบบนี้ค่ะ อืม <coughs> จ่ายภาษี ชีวิตดีๆแบบนี้ ก็คิดอยากไปไหนก็ไปคือตัดสินใจภายในวัน วันเดียวอะค่ะลางานได้มาเลยค่ะจองตั๋วมาเลย <coughs> ราคาตั๋วก็ สามคนพ่อแม่ลูกก็หมื่นกว่านะคะ หมื่นกว่าเพราะว่าสเปนนะปกติมันจะราคาไม่กี่ร้อยหรอก แต่เรา ตัดสินใจมาด่วนๆไงเราก็ไม่แคร์เราก็ไม่มายขอให้เราได้เวลาว่างอะไรเงี้ย ดูวิว วิวร้อยล้านมากเลยเห็นไหม ที่เนี่ยเขาจะเรียกว่าระเบียงยุโรป เป็นระเบียงแห่งยุโรปเขาว่า เมืองมาลากานะคะ มาลากา อีเฮ เมืองมาลากา ติดทะเลนะคะมาสเปนต้องมาต้องมาแบบนี้ค่ะไม่ใช่ว่าไปนั่งขุกอยู่ในโรงแรมสูงๆมีแต่ตึก มองหาอะไรก็ไม่เจอ นี่คือสเปนค่ะ ชีวิตไม่ใช่หรูหราหมาเห่าหรอก ชีวิตแบบชิลๆไม่ได้รวยนะไม่ได้รวยมหารวยนะ แบบ พอมีพอกินน่ะ ไม่ได้เดือดร้อนจะไปเที่ยวก็ไม่ต้องมาขอเงินใครนะคะ ไม่ต้องขอเงินใครดูสิคะ ร้อยล้านไหมคะคุณพ่อคุณแม่คะ พี่ พ่อแม่พี่น้อง ดู อุ้ย ฉลองกล้องใหม่นะคะ ปีที่แล้วเอ้ยปีก่อนปีก่อนหรือว่าปีที่แล้ววะ ซื้อพอซื้อโทรศัพท์ใหม่ปุ๊บเราก็จะหาที่เที่ยวทันทีทดลองกล้องอะ อลังการงานสร้างไหมคะ สวยมาก อืม ที่นี่เขาเรียกว่าระเบียงยุโรประเบียงของยุโรปนะคะ สวยไหมคะ สวยมาก แต่ยังไม่ได้ไปลงลงไปเหยียบน้ำทะเล คือสวยอะสวยเวอร์วังอลังการ จะอยู่ที่นี่อาทิตย์กว่านะคะอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งไม่ถึงอาทิตย์กว่า ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่งมาอวดเพื่อนๆ คือ พักร้อนเก็บไว้เที่ยวนะคะ พักร้อนจะเก็บไว้เที่ยว ส่วนเรื่องขี้หีขี้แตดน่ะเอาเงินจ่ายทนายค่ะจ่ายทนายไปจัดการพวก ขยะโซเชียล สมองหมาปัญญาควาย จนกระจอกสะเอะมาฟ้องร้องคนรวยโอ้ยรวยได้ล่ะ <laughs> รวยมหารวย ไม่ได้รวยแล้วเล่น ดูดูกล้องกล้องโคตรเวอร์เลยอ่ะถ่ายย้อนแสงแล้วเนี่ยพี่น้อง โอ้โห กล้องก็ราคา ครึ่งแสนนะกล้องกล้องเขาอ่ะโทรศัพท์เขาก็ราคาครึ่งแสนดูสิพี่น้อง มันสวยมากอ่ะ ดู เดี๋ยวให้ดูข้างล่างโอ้โห ดูน้ำ ดูน้ำพ่อแม่พี่น้องดูดูดู ตายแล้วตายแล้วไม่ได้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  ดูน้ำความใสของน้ำ เดี๋ยวจะไปถ่ายตอนลงเหยียบน้ำทะเลให้ด้วยนะคะ คือสวยมากอ่ะ ดูสิ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้เพิ่มอีก ไปที่ไหนจะถ่ายเพิ่มให้ นี่ชายหาดอีกฝั่งหนึ่ง สวยมาก สวยมากเลยเห็นไหม เออ เดี๋ยวจะมาว่ายน้ำตรงนี้แหละ เออ ว่ายน้ำตรงนี้ดีกว่า มาฝั่งนี้ดีกว่า อืม สวยไหมเพื่อนๆ อากาศ ยี่สิบเอ็ด องศานะคะ ยี่สิบเอ็ด องศา ดู ดีมากเลยอ่ะ ไม่ร้อน ไม่ร้อนไม่หนาว อากาศกำลังดี ยี่สิบเจ็ด องศา